มีล่าสุดเนี่ย บริษัทเอเชียพลัสกรุ๊ปโฮลดิ้งส์จำกัดมหาชน
อ่า ครับ
หรือว่า ASP ที่ประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ มีมติอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อการบริหารทางการเงินโดยกำหนด วงเงินสูงสุดไม่เกิน
ห้าร้อยล้านบาทนะครับหลักๆเลยนะครับห้าร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็จำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนเนี่ยก็ไม่เกินสองร้อยสิบล้านหุ้นนะครับหรือคิดไม่เกินร้อยละสิบของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดนะครับสำหรับโครงการซื้อหุ้นคืนของเอเชียพลัสนะครับก็จะดำเนินการผ่านระบบซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์โดยวิธีการจับคู่อัตโนมัตินะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป้าหมายนะครับของการซื้อหุ้นคืนเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารเงินทุนของบริษัทแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนโดยทางด้าน เอเชียพลัสนะครับก็มองว่าการดำเนินการดังกล่าวนี้นะครับก็จะช่วยสนับสนุนมูลค่าหุ้นในระยะยาวของบริษัทได้นะครับ
สำรวจดูตัวเลขสำคัญทางการเงินของเอเชีย
ครับ
Plus เนี่ยก็น่าสนใจนะครับปัจจุบันซื้อขายบน
ฮะ
พี อี ratio ที่ระดับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เท่า เอ่อ พี บี วี ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เท่า แต่เหลือบไปดูตัวของอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า
ครับ
Dividend Yield นะฮะ ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงมากๆนะฮะ เป็นหุ้นโบรกเกอร์ที่มีการจ่ายปันผลสูง แล้วก็ยิ่งมีการซื้อหุ้นคืนด้วยแบบนี้ก็น่าจะทำให้หุ้นคึกคักได้นะครับในช่วงวันสองวันนี้ โดยปกติหุ้นโบรกเกอร์เองเนี่ยนะฮะตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นซบเซารายได้ค่าคอมมิชชั่น
ครับ
รายได้จากธุรกิจด้าน retail เนี่ยมันปรับลดลงไอการซื้อขายของหุ้นกลุ่มโบรกเกอร์เองก็เงียบเหงา
ครับครับ
นะก็ไม่คึกคักเหมือนกับในอดีตนะแต่ก็ดู เอเชีย Plus เองเนี่ยก็มีผลประกอบการที่แข็งแรงนะครับเนื่องจากว่ามีการให้บริการธุรกิจทางการเงิน
อื่นๆ ก็มีวานิชธนกิจนะครับมีการออกในเรื่องของอย่าง ผลิตภัณฑ์การเงินอื่นๆด้วยนะครับผมเพื่อที่จะหาค่าฟรีเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจให้บริการทางการเงินที่ครบวงจรนะครับนั่นก็ผลประกอบการถือว่ามั่นคงแข็งแรงแล้วก็ซื้อหุ้นคืนด้วยแบบนี้ก็น่าจะเป็นเซนติเมนต์ที่ดีนะครับอันนี้ก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวออกมาเช้านี้ก็หยิบจับมานำเสนอกันสักนิดหนึ่ง
ครับ